คือกินแล้วมันจะอิ่ม
อิ่มนาน
อืม
คุมหิวพอดอ
ทำไม
โกโก้อร่อยมาก
อ่ะอย่าเคลมเองมันดูไม่ดี
ไม่กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ให้กูชิมก่อนเดี๋ยวกูเคลมให้อย่ามาเคลมเองมันน่าเกลียดยายได้
อ่ะชิม ควรชงในน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น เพราะว่าจะทำให้โกโก้อะค่ะ
อ่า
หอมยิ่งขึ้นละมุนยิ่งขึ้นปกติแล้ว
เออ อ่า
1 กล่องเนี่ย 490 10 ฟองนะ
เออ
1 กล่องเหลือ 390 บาท ถ้าคุณนะคะ ที่แบบว่าอยากจะแบบควบคุมน้ำหนักดูแลรูปร่างนะคะทั้งอร่อยแล้วทั้งดูแลรูปร่างได้ด้วย
อืม
ใช้โกโก้เข้มข้นโกโก้ของแท้โกโก้นำเข้าโคตรพ่อโคตรแม่โกโก้
ไม่คือ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกจริง ๆ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยถ้ากูจะทานโกโก้ที่มันอร่อย คือบอกเลยกูจะเอาหัวเป็นแบบกูจะยืนยันกูจะตีลังกายันแล้วว่า มันเป็นโกโก้ที่อร่อยมาก
เออ
DiS cocoa เข้มข้น ติดหวานทานได้อร่อยมาก ยอดจองล้นทะลักล้นกล่องแล้วค่ะวันนี้ 1 กล่องมี 10 ซอง จากปกติ 490 บาท เหลือ 390 บาทค่ะ ทานเช้าอิ่มเย็นต้องลอง